มาเป็น Friend of Bata เป็นไงบ้าง
เอาจริงดีใจมากนะ แล้วก็เอาจริงผมอยู่กับบาจามาตั้งแต่เกิดแล้วแหละ
เออ
แล้วก็มันไม่ใช่แค่รุ่นผมนะ มันก็รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นอะไรด้วยนะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่เขาให้โอกาสนะแล้วก็เชิญชวนไปร่วมแคมเปญนี้ครับผม
เออ
เป็นไงบ้างแบบได้ใส่แล้วมันสบายยังไงเพราะมีมันมีหลายคอลเลคชันด้วยเพราะผู้หญิงผู้ชายแต่ส่วนเรามี
ใช่ ตอนนี้มีหลายคอลเล
<chuckles>
เอ่อหลายคอลเลคชันมากขึ้น เราอาจจะนึกว่ามันมีแค่รองเท้านักเรียนนะ แต่จริงๆมีเยอะแยะมากมาย
อ่า
แล้วก็วันนี้ผมก็ใส่มาแล้วจริงๆผมใส่มาสักพักแล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย สบายมาก แล้วก็อย่างรุ่นผมใส่นี่ก็จะช่วยเอ่อป้องกันแบคทีเรียด้วยครับ ผมผมตอบพี่แต่ว่าผมมองกล้องแล้วผมไม่ค่อยถนัดเลยอะ
เอาเหรอ
เอามาไปมามาไป
ได้ปะ
เอามองไปมองมาได้
มา
ได้แต่มันจะดูเลิ่กลั่กปะ
อุ้ยพูดอย่างพูดอย่าง ถ้า ถ้าพูดอย่างนี้พี่ก็สวยเหรอ
แต่ทำไม
ไม่เท่าไหร่ลีบอกไม่เท่าไหร่
จริงๆตอนเรียนเราได้ผูกพันกับบาจาแค่ไหน
จริงๆเป็นรองเท้านักเรียนคู่แรกฮะแล้วก็เป็นคู่แรกเลยแล้วก็จริงๆแล้วคุณพ่อแม่ผมก็ยังใส่อยู่นะ
เออ เออ
ตั้งแต่คุณพ่อทำงานไงคุณพ่อทำงานแม่ก็จะไปซื้อรองเท้า
อืม
รองเท้าหนังที่เป็นแบบรองเท้าหนังอะมาให้ใช่
คาชู
หนังคาชู
ใช่ใช่มาให้แม่ให้พ่อใส่
เออ
เออ
อ่ะให้คุณพี่ลีฝากว่า
ฝากในฐานะ
ฝากด้วยนะครับก็ตอนนี้นะฮะ
งานเยอะ
เราอยู่ที่ไหนนะ
บา
สยามสยาม
สยามเซ็นเตอร์
สยามเซ็นเตอร์ครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่สยามเซ็นเตอร์
เออ
แสดงว่าเราสวยเราไม่หลงเราไม่สวย
นะครับก็เป็นงานสบายซีรีส์บาจาครับผมก็มีเปิดตัวนะฮะ brand ambassador ครับผมแล้วก็ผมด้วยนะครับก็ที่นี่ก็มีช็อปนะครับมีหลากหลายรุ่นให้เลือกมากมายเลยครับมาดูกันได้ครับผมหรือว่าทั่วประเทศไทยเลยครับ
อ่า อ่าพักนี้งานเราก็เยอะนะลีรายการทุกเกือบทุกช่องอ่ะเห็นเห็นลีหมดเลยค่ะ
อ่ะเป็นงานแน่นมากค่ะ
ก็
งานแน่นไปทำ
ก็ยังไม่เบื่อกันเนาะ
ไปทำอะไรมา
ไปมูมาหรือเปล่า
ไปมูมาหรือเปล่า
เอาจริงผมมูมานานมากแล้วนะ
อ่า
มูมานานมากอยู่แล้ว
แต่เพิ่งแสดงผลเนี่ยหรอ
เพิ่งแสดงผล
ผมว่าหลายๆอย่างด้วย
อ๋อ
เออ
หลายๆเพิ่งแสดงผล
แสดงผล
เพิ่งแสดงผลก็ผมว่าหลายๆอย่างด้วยแล้วก็
หรือว่าไป
เออ
ส่วนใหญ่ไปมูของานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออจริงๆแล้วผมมูเรื่องทั่วไปเลยนะมูทุกเรื่องแหละฮะ
อืม เออ
จริงๆมีความเชื่อไหมเออ
จริงจริงๆด้วยเราเป็นคนยุคใหม่ไม่น่าเชื่อว่าจะ
จะเชื่อ
จะเชื่อเรื่องเออ
ขนาดนี้
ก็อะไรที่ทำแล้วสบายใจก็ทำครับ
เออ
อะไรบ้างที่เราไปทำมาแล้วรู้สึกแบบว่ามันได้
ใครบอกว่าไหว้ที่ไหนดีผมก็ไปครับ
เออ
เออ
เรียกว่าตะเวนไหว้เลย
สุด
<laughs> ก็ถ้ามีเวลาครับถ้ามีโอกาสนะ
สำหรับสำหรับรีเรื่องมูนี่มันสุดแค่ไหนกับกับการที่ต้องไปทำต้องแบบ
ผมว่าเอาจริงๆผมให้ balance เนาะ balance กันครึ่งๆแล้วกันครับ
อืมอืม อืม
ระหว่างเอ่อหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบแล้วก็เรื่องมูอะไรแบบนี้ครับ
เออเออ เออ
จริงๆเราไปขออะไรอะลี
ส่วนใหญ่
เออของงานดิครับของงานนะ
แต่เราก็เห็นลีทั้งปีเลยนะ
ยังอยากเห็นอยู่เนาะ
<laughs> เห็น
ครับ ครับก็เห็นเห็นฮะเห็นทั้งปีครับก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่ครับผมแล้วก็โชคดีที่ว่าโปรดิวเซอร์หรือว่าผู้จัดหรือทุกคนก็ให้โอกาสครับให้ให้ผมได้ลองทำในสิ่งที่ผมบางอย่างผมยังไม่เคยทำ
เออ อ่า เออจึง
ปีนี้ยังมีคิวว่างอยู่ไหมคะ
มีสิครับ
เออ
แหมเห็นอย่างนี้ก็ต้องมีบ้างฮะคิวว่างก็ยังสามารถติดต่อได้เลยฮะติดต่อผู้จัดการผมได้เลยครับ
เออ เออ ยัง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 รับงานได้อีกเยอะ
ก็ limit วันหนึ่งประมาณ เจ็ดแปด งานนะครับ
เออ
โอ้
วัน
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้โห
ล้อเล่น
จะขอเบอร์มูเลยอ่ะเออ
เออ แต่แต่ว่าลีอะจนคนเขาแซวว่าแบบลีไปทำของใส่โปรดิวเซอร์รายการตามช่องต่างๆอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ผมไม่เคยทำของไง
เออ
ก็จริงๆผมว่า อาจจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบอะไรด้วยแล้วก็
เออ
เขาอาจจะเห็นพัฒนาการเรา
เออ
ที่เราแบบครั้งอุ้ยขอโทษครับครั้งแรกเรามาเราอาจจะได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งต่อไปเราอาจจะเป็น
เออ
หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรก็โชคดีจริงๆที่ให้โอกาส
เออ
อืม
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เรามีแหล่งไหมแหล่งที่แบบว่าไปประจำแบบขอเรื่องงานแล้วได้ตลอดอะไรเงี้ย
ไม่เออ ไปเติมไปเติม
แนะนำหน่อย
เออ
ว้าแล้วคนก็ตามกันไปสิ
เออ
ไม่ได้ห่วงนะแต่
อย่างนี้
ไม่ได้ห่วงเหรอ
อันนี้หวง
นี่ห่วง โอ้โห
ไม่ไม่ก็จริงๆแล้วเมื่อก่อนผมไปที่เชียงใหม่ครับ
อ่า
จะมีที่ดังๆที่คนน่าจะรู้จักกันอยู่ที่มี
อืม
วัดป่านานาภิรมย์
วัดป่าแดด วัดป่าแดด
อะไรนะ
วัดป่า
วัดป่าแดด
มึงไม่ฟังคำถาม
เอ่อ
หลวงพ่อทันใจ
วัดป่านานาภิรมย์
พูดแล้วเป็นเซ็นเซอร์แล้วกันเนาะพระธาตุพระธาตุพระธาตุ
อ๋อพระธาตุดอยคำเออ
ใช่ใช่ครับ
ก็คือไปทุกครั้งก็จะได้ทุกครั้ง
ไม่เซ็นเซอร์ก็คือไปกันทุกคนเลย
เออ ก็คือไปเราได้กลับมาตลอดนี่หรอ
เอาจริงๆในชีวิตผมไปที่นั่นประมาณ สองสาม ครั้งเองครับ
อืมอืม
อืมแล้วอย่างปีนี้มีกี่
ก็ได้
อย่างปีนี้มีทั้งหมดกี่เรื่อง
ก็ได้
ปีนี้เหรอฮะ
รวมไปถึงปีหน้าต้นปีอ่ะ
คือจริงๆแล้วปีนี้หลายคนอาจจะเห็นเห็นหน้าผมบ่อยในซีรีส์ในละครแล้วก็ในภาพยนตร์จริงๆแล้ว
อืม อืม
ต้องยอมรับว่ามันเป็นช่วงของก่อนหน้านี้เป็นช่วงโควิดนะแล้วก็ถ่ายมาแล้วมันก็เหมือนกับมันอั้นอั้นอั้นจนมาแบบ
อืม
on air พร้อมกันนะครับรวมถึงแบบละครหรือซีรีส์ที่มันแบบของปีเก่าที่มัน
มาวน
เด้งข้ามปีมาครับ
เออ
อืมเพราะว่าของลีแต่ละเรื่องคนจะคาดหวังกับฉาก
เท่านั้นเอง
love scene
ครับผม
คนนี้คาดหวัง
เออเพราะพี่ก็ติดตามผลงาน
ใครคาดหวังอะพี่อะ
นี่
พี่ติดตามผลงาน
พี่อะค่ะ
พี่แหละครับ
พี่ละค่ะ
จริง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 ๆมันมันรู้สึกยังไงบ้างกับเวลาถ้าซิถ้าเรารีได้เรื่องไหนมันก็จะต้องมีเป็นลายเซ็นของเรา
เสื้ออะไรเงี้ย
signature
มันเป็นลายเซ็นของผมเลยเหรอขนาดนั้นเลยเหรอไม่จริงๆผมว่ามันก็เป็นตามบทเนาะ
เออ
เออ
ตามบทตาม character ของตัวละครก็ มันก็อยู่ในขอบเขตของการทำงานนะครับแล้วก็พยายามทำงานทุกงานให้มันเต็มที่แต่ว่าเราก็ต้องเคารพในตัวนักแสดงที่เราเล่นด้วย
เออ
ยังไงเขาก็ ผมชอบขอโทษก่อนแบบขอโทษนะขอโทษนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
สังเกตไหมว่าสิ่งที่เราเล่นมาก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยมาทุกเรื่อง
อะไรอย่างนี้คืออะไร
อะไรอย่างงี้
เออนั่นแหละ
หมายถึง
อะไรอย่างงี้
ความความหวือหวาความหวือหวา
แบบ เออความหวือหวาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของ character หรือว่าอะไรที่หลายๆคนมองเห็นเป็นแบบนั้นครับ
เออ
จริงๆเวลาซีดูตัวเองเล่นซีรู้สึกกับสายตาตัวเองไปว่าจะต้องแบบแพรวๆแค่ไหน
จริงๆผมเขินไม่กล้าดูนะ
เออ
ไม่รู้ว่าผมเขินนะ
เออ
ไม่กล้าดูตัวเองเนี่ย
ผมส่วนใหญ่ผมชอบให้เอ่อพ่อแม่ให้พี่ดูแล้วก็แบบแบบ
อ่ะ feedback
คอมเมนต์
รีเช็คอ๋อ
เขินเพราะอะไรเพราะว่า
ผมเรียกเออผมเวลาดูงานของตัวเองแล้วผมก็เขินๆนะไม่รู้ว่า
อืม
ไม่รู้ว่า
แล้วเราไปศึกษาความแพรวๆมาจากไหน
อุ้ยโนโน
ความแพรวๆเหรอ
เออ
มันอยู่ในบทคือตาม
อ๋
โอ้โห
บท
อ
ตกใจนึกว่ามันอยู่ในตัว
โอ้ย
ไม่ใช
อยู่ในบท
่
พี่ตกใจ
ไม่แต่มันมี acting coach มีผู้กำกับที่ช่วยบอกด้วยว่าแบบ
เออ
เออ
เอาเพิ่มอีก อะไรอย่างงี้ทำตาเจ้าชู้กว่านี้อีกอะไรเงี้ย
เออเออ อ่าจริงๆมันมันทำได้เองไหมหรือว่ามันเป็นการ acting coach
ผมว่าเป็น inner ตัวละครนะแล้วก็ acting coach ด้วยครับ
อ๋อจริงๆเราคือไม่
ไม่ครับไม่ไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้น
ว่าขนาด
ให้ฝากว่าจะได้เห็น
อะไรยังไงบ้าง
ลีต่อไปอย่างต่อเนื่อง
ครับก็ฝากด้วยครับก็ปีนี้ยังมีซีรีส์แล้วมีละครอีกนะครับที่ยังไม่ได้ on air ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามดูด้วยครับสามารถพูดชื่อเรื่องได้หมดเลยไหมฮะ
พูดเลยครับในช่องวันรอตัดแล้วเนี่ย
เออถ้ามีเวลาเยอะ
สามารถพูดได้เลยไหมฮะ
พูดเลยว่าช่องวันออนได้ค่ะ
ช่องวัน on ได้เหรอครับก็ My Sassy Princess ครับผมใกล้แล้วครับผมช่วงนี้ก็
ค่ะ
on air ไปแล้วฮะ
ดีมาก
ก็ของผมนี่ท้ายๆหน่อยแต่ว่าได้เจอกันแน่นอนครับ
เออโอเค
จริงๆถามจริงเราจะได้เห็นลีเล่นซีรีส์วายบ้างไหมอะ
ก็อันนี้ต้องแล้วแต่ผู้ใหญ่มองด้วยครับแล้วก็ความเหมาะสมด้วยครับ
แล้วโดยส่วนตัวลีเออ
อยากลองไหมอยากลองไหม
ส่วนตัวผมยังไงก็ได้นะจริงๆผมมองว่ามันคืองานศิลปะครับ
มองยังไง
ฮะ
จริงๆอยากลองบ้าง
ยังไงก็ได้เลยครับ
โอเค
ครับ
ดีคะเรื่องด้วยรักและหักเหเนี่ยล่าสุดแบบเรตติ้งพุ่งกระฉูดเลยเพราะว่าฉากจูบจริง
ค่ะ
ด้วยด้วยรักและหักหลัง
ของเราตอนนี้เรารู้สึก
จันทร์อังคาร
เอ่อ
จันทร์อังคารช่วง
รู้สึกเพราะฉากอะไรนะฮะ
จูบจริงค่ะ
จุบจริง
ฉากจูบจริง
แหมเขาก็จูบกันจริงทั้งเรื่องแหละไม่ได้เกี่ยวแค่ผมหรอก
เออ
โอ้ยแต่ว่าเขาบอกว่าเรตติ้งกระฉูดเลยนะเพราะว่าฉากนี้
ก็ ก็เรตติ้งดีผมว่าจริงๆด้วยบทด้วยและด้วยการกำกับด้วยการเล่าเรื่องทุกอย่างด้วยองค์หลายๆองค์ประกอบนะฮะแล้วก็นักแสดงนักแสดงหลักอย่างแก๊งผู้หญิงเนี่ยเล่นดีกันทุกคนเลยครับผมเห็นคนชมเยอะมากแล้วก็อย่างตัวผมเนี่ยคนมักจะถามผมว่าใครเป็นคนที่ชั่วช้าที่สุดในเรื่อง
ชัวร์ช้า
ใครเป็นคนที่เลวที่สุดในเรื่องหรือว่าใครเป็นตัวร้ายอะไรเงี้ยก็ที่จริงแล้วผมว่าผมได้ feedback จากด้านนี้มากกว่าว่าแบบทุกคนติดตามแล้วก็คอยคอยหาคำตอบว่าใคร แล้วผม happy มากที่ทุกคนสนุกไปด้วยกับทุก อี พี แล้วในทุก
ใช่
อี พี มันจะจบด้วยมีปมของมันนะ
ก็ต้องไปตามหาด้วยกันเนาะว่าใครสรุปมาแล้วว่าใคร
ตามหาด้วยกันครับไม่ต้อง direct มาถามผมแล้วฮะ
เออ โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ